ตอนนี้ยายชู ก็จะมาทำบุญพี่น้อง
วันพุธนี้จะมีพิธี
ใส่นี่หรือเปล่าแล้วหยอดลงตู้
ใส่บาตรได้ พรุ่งนี้นะ ท่านจะ
มาถึงแล้วพี่น้อง วัดบางพลีใน บางพลีในหรือว่าบางพลีใหญ่ พี่ ไปพี่น้องเดินเข้าไปเบิ่งไปชมน้ำกัน ช่วงนี้เพิ่นมีงานพี่น้อง งานโยนดอกบัว
น้ำผลไม้สดปั่นอร่อยอร่อยหวาน บาท น้ำผลไม้สด
วัดบางพลี ใหญ่ใน ไปพี่น้อง เราไปเบิ่งไปชมนำกันเลย
ด้านหลังก็ตก
ช่วงนี้เพิ่นมีงานพี่น้อง งานประเพณีโยน รับดอกบัวอย่างนี้แหละพี่น้อง
ซื้อที่ดิน
มนต์วนาก็บอกเคยมาพี่น้อง มาเป็นครั้งแรก
สาธุขอบารมีหลวงพ่อโตคุ้มครองทั้งสอง
ผู้คนก็เยอะคึกคักมากพี่น้อง
สุขภาพแข็งแรง ได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นสูงขึ้น อ่ะมาเลยมาช่วยกัน มีอยู่ร้อยองค์ตอนนี้เหลือไม่ถึงร้อยแล้ว อ่าเรามาช่วยกันเรามาช่วยกันร่วมบุญซื้อที่ดินถวายหลวงพ่อโตทำไมก่อนเลย
ของกินของขายเยอะมาก อ๋อมิเชิดบางกอนพี่น้อง
ต่อได้เลยไม่ยอม
บางกอน มิเชิดบางกอน
ดอกไม้ธูปเทียนบูชา เป็นร้อยๆมาได้ได้ได้ คนบอกไปแดงๆ แลกเงินก่อนแล้วก็มาหยอดตู้ นะครับเพราะว่าทางวัด ไม่มีเงินทอน
คึกคักมากพี่น้อง
หนึ่งร้อยบาทรับปฏิทิน ลูกใหญ่ๆเลย จะเอากี่ลูกก็บอก นะครับเรามา
ของกินของขายก็เยอะมากพี่น้อง
เพราะเวลาหยอดเนี่ยมองไม่เห็น บอกไม่ได้ช่วยกัน จับไปที่ใส่ถุงให้ ต้นพระป่านะอยู่ทางด้านนี้พระป่านำปี มีแบงค์ยี่สิบสักใบไหมต่อยอดพระป่าไว้
ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมง ของวันเสาร์
ยี่สิบบาทพระป่าไปแล้วนุไปติดที่ต้น
วันที่ สี่
เอาไปติดที่ต้นติดกับมือเลย
ตุลาคมสองห้าหกแปด
เออ อ่าตรงนี้หนึ่งร้อยบาท รับสมเด็จ
ตอนนี้ก็เป็นเวลา สี่โมงเย็นพี่น้อง นี่ก็ยังคึกคักมาก
อะไรกลางข้างในตรงนี้เข้ามา เดินเข้ามาทางในนี้ เดินเข้ามาเดินเข้ามา
พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ
ไหว้ องค์หลวงพ่อโตองค์ใหญ่ลอยน้ำมา
ฮะ อะไรนะ
ดอกไม้ธูปเทียนบูชาชุดละยี่สิบบาท
ก็ไม่รู้ก็ไปดูดิ
มีแบงค์ร้อยแบงค์ห้าร้อยเอามาแลกก่อนฝั่งนี้ฝั่งนี้ ไฟแดงๆไฟแดงๆสังเกตแลกเงิน
ไปเบิ่งดู เดินไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ
อ่าหนึ่งร้อยบาทปฏิทิน
คนเยอะ
หยอดตรงนี้ตรงนั้นได้พระ ไม่เหมือนกัน อ่าตรงนี้หยอดตรงนี้รับปฏิทินหยอดตรงนี้รับพระ
อยากให้พี่น้องได้เห็นพี่น้องหลังจากพี่น้องทั้ง
อ่า
ฝั่งลาว
เพราะว่าหยอดตู้เดียวรับสามอย่างเลยไม่ได้
ทั้งฝั่ง อเมริกาพี่น้องหรือว่าทั้งต่างประเทศ
หนึ่งร้อยบาทรับปฏิทินหนึ่งร้อยบาทรับสมเด็จหนึ่งร้อยบาทรับปิดตา
ก็ให้ได้เบิ่งได้ชมนำกัน
เลือก อ่าชอบแบบไหนเราก็เลือก นะครับ ห้องน้ำห้องสุขาอยู่ใต้ถุนศาลาการเปรียญใหญ่ เป็นห้องน้ำสวย ติดแอร์ด้วย
อะไรนะ
นะครับเราก็เดินเข้า
อะไรนะยายโชค
ไปดูไปชมแล้วกัน
เตรียมแห่ดิ
ฮะ
เขาจะเตรียมแห่
อ๋อเตรียมแห่
มาวัดบางพลีใหญ่เป็นพระรามหลวง
แห่วันนี้หรือเปล่า
ได้ไหว้องค์หลวงพ่อโตแล้วก็ยังได้ บูชาวัตถุมงคลของหลวงพ่อ ยังได้บูชาน้ำมนต์หลวงพ่อหนึ่งสองบาท ได้ไปเลย ห้องน้ำสวย ให้ใช้บริการฟรี เลือกซื้อเลือกหา อาหารการกินมี ปฏิทินร้อยเดียว แต่เอากี่ม้วน
นี่คือวัดบางพลีใหญ่ใน
ตัวอย่างตัวอย่างเลยแต่
มีแบงกี้เนาะ ทำบุญน้ำเพิ่น
เดินมา
ทำดิทำบุญดิ
เดินมา
มายืมในเงินเป็น
แต่ตู้แต่ตู้
ตอนนี้ยายชู ก็จะมาทำบุญพี่น้อง
วันพรุ่งนี้จะมีพิธี เดี๋ยวนะ
ในนี้หรือเปล่าแล้วหยอดลงตู้
ใส่บาตรพระทางเรือ ในวันพรุ่งนี้นะ พระท่านจะพายทางเรือแล้วจะมีพิธีพาย สะพาน เดี๋ยวนะ ใครมา ทางเรือก็จะ
ไอ้โชคก็เดินมาทำบุญ
ใหญ่ในอยู่วัดบางพลีใหญ่กลาง
หยิบต่อลงไปแหละ
ก็ตัดวัด และก็จะมี องค์หลวงพ่อโตทางน้ำแล้วก็ชมการ ประกวดทางแข่งเรือ แต่วันพรุ่งนี้ครับท่าน้ำหน้าวัด เดินมาเดินมา
อะไรไอ้โช
อันนี้ สายสิญจน์
มันหมดหรือยังมันหมดแล้ว
สิญจน์อยู่อยู่ข้างในเนี่ยคุณจะเป็นกำไร
เอาตัวใหม่
นะ
เออ
เดินมาเดินมา ร้อยเดียวรับปฏิทินแผ่นหนึ่งร้อยเดียวรับพระแผ่นหนึ่ง
หยิบแก๊ปโครด
ให้เลือกให้เลือก
ได้ไหม
ก็องค์ไหนเลือกได้
มันมีลูกมันหรือเปล่า
มีนางพญาและก็สมเด็จ หลวงพ่อโตนะ ไม่ขายแล้วขายตัวนี้ ราคา
ของแม็กตัวนั้นมันหมดเนาะ
ไม่ต้องรีบ
มันหมดแม็กปะ
ถ้าเรารีบแล้วเราจะไม่ได้อย่างที่เราคิด ใจเย็นๆสอบถามรายละเอียดก่อน ไหว้องค์หลวงพ่อโตองค์ใหญ่ลอยน้ำมาแล้วนี่ จะถวายผ้าห่มท่านนี่ไปอยู่ด้านหน้าพระอุโบสถ
ถ่ายรูปได้ไหมยายสุ เนี่ยเจ้าอยู่นี่
เติมน้ำมันตะเกียง
อย่าไปขึ้นไปดิ
ด้านหน้าพระอุโบสถและเดินมาข้างหลัง
ได้ไหม
ข้างหลังข้างหลังไฟแดงๆให้สังเกต ห่มผ้าถวายหลวงพ่อโต ด้านหน้าพระอุโบสถ
ถ่ายคลิปไปยายชูก่อน
เติมน้ำมันตะเกียงด้านหน้าพระอุโบสถ
เอาหนึ่งสอง
ต่อยอดกฐินพระราชทานด้านหน้าพระอุโบสถ ไม่จำกัดจำนวน
ไปได้แล้ว
แต่ถ้ามาที่กองอำนวยการนี่แจกเป็นพระปิดตาหนึ่งร้อยบาท ซื้อที่ดินหนึ่งร้อยบาทรับเป็นสมเด็จ
ฮะ
นางพญา
เอาก็ได้ไหม
ซื้อที่ดินหนึ่งพันบาท รับ พระกริ่งหลวงพ่อโต เป็นรุ่นเก่าเลยหายากแล้ว น่านะ ซื้อที่ดินหนึ่งพันบาทได้สองไร่ สองงาน และก็รับพระกริ่งหนึ่งองค์รับโฉนดด้วย
เอาหนึ่งสอง
เชิญที่กรมที่ดินอยู่ใกล้ๆนี่แหละไม่ต้องเดินไกล
ไป
ยี่สิบบาทต่อยอดพระป่านะเดินไปที่มองเห็นนั่นแหละต้นพระป่า
นี่นี่
อ่ายี่สิบบาท หรือจะติดหนึ่งร้อยก็ได้ถ้าเรามีความศรัทธา ร่วมบุญพระป่านำปี พระป่าปีหกแปด นะครับปีมาสิบ
ฮะ
เดินไปเดินไปนะ
ตายแล้ว
ช่วยกันช่วยกัน คนละใบคนละใบ
สวยงามเนาะ
หนุนดวงหนุน
เดี๋ยวแล้วสิเห็นภาพวิดีโอให้
วาสนาของเรา ให้โชคดีโชคดี กลับไปโชคดี